สวัสดีครับ แนวทางฮานอยมื้อนี้ครับมื้อนี้วันที่ห้าเนาะวันที่ห้ากรกฎาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เป็นการสนับสนุน อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ่ว่าสิเป็น YouTube Facebook ครับผม แนวทางฮานอยมื้อนี้ครับเลขวินหาโต สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เลขเด่น มันไปตรงกับเลขวันที่สามเนาะ เลขบ่ไปไกลเลยครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้ <laughs> นะ เอาจังสี่ซะ สามกับเจ็ดเด่นครับผมวิ่งลูดเจ็ดครับ สามกับเจ็ดเด่นวิ่งลูดเจ็ดครับ สองตัวเน้นๆก็สิเป็นสามเจ็ดเอ่อเจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็สามห้าครับ เจ็ดสามเจ็ดห้าสามห้าครับ สามตัวเน้นๆครับผม เอ่อ สามสี่เจ็ด สามห้าเจ็ดสามหกเจ็ดครับสามสี่เจ็ดสามห้าเจ็ดสามหกเจ็ดสามชุดครับ เนาะ อันนี้เอามาบอกสุฟังก่อนผู้ใดจดท่านก็จดนะครับเด้อ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดกับสามวิ่งลูดเจ็ดนะครับสองตัวเน้นๆ ก็คือ เจ็ดสาม เจ็ดห้า สามเจ็ด สามตัวเน้นๆสามสี่เจ็ด สามห้าเจ็ด สามหกเจ็ดนะครับสามชุดเลขหาโตวิ่งไปเลขชุดสองตัวยี่สิบได้ยี่สิบห้าชุดครับผมปรู <laughs> วิ่งไปเลขชุดสามตัวแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามได้ทั้งหมด สิบชุดครับ เนาะแต่อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ได้อยู่ครับเนาะ จะเอาไป วิ่งเพิ่มเติมแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับข้อมูลนี้ผมแบ่งปันเพียงอย่างละสามชุดครับสองตัวกับสามชุด สามตัวกับสามชุดครับผม ผลงานเมื่อวานเนาะ ผลงานเมื่อวานสี่ ห้า หก เจ็ด แปด รูดแปดนะครับเด่นสี่กับแปดรูดแปด แปดมาน้อยเดียวครับน้อยปกติเนาะ เป็นตัวตั้งต้นมันเองนั่นแหละนะครับ แปดมาน้อยเดียวครับ แต่ว่าเลขสี่กับมาอยู่นะ เลขสี่กับสามสี่สี่น้อยพิเศษ อย่างที่บอกไว้ครับ ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ก็ เอาเลขเด่นไปวิ่งกับเลขวิ่นหาตัวนั่นแหละนะครับสำหรับหวยสองตัวเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็จะเป็น สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนั่นแหละครับเลขเด่นไปวิ่งกับเลขวิ่นหาตัวนั่นแหละ มันก็จะได้สิบชุดเนาะ แต่ว่า ถ้ากลับแล้วมันก็สิเหลือสิบหกชุดเพราะว่าสามเจ็ด เจ็ดสามบ่ต้องกลับสามสามกับเจ็ดเจ็ดบ่ต้องกลับนะครับ สิบหกชุดนี่ว่างบนล่างก็เป็นสามสิบสองชุดนะครับ ก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะในกรณีที่หวยมันถูกนะครับที่ตรงกับผลหวยนะ อ่าใส่เป็นแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติฮานอย วี พี นะครับเนาะนะครับผมติดป้ายไว้อยู่หน้าคลิปนั่นแหละนะครับตามนั่นแหละ หรือสิเอาไปเปรียบเทียบกับ น้อยกาชาดน้อยสามัคคีก็ได้ครับผม หลายๆท่านก็เอาไปใส่อยู่โชคดีก็มีแน่อยู่นะ นะครับแต่ผมคำนวณมาจากน้อยปกตินะครับ บอกไปตรงนี้ครับผม สวัสดีครับ